หนึ่งเทคนิคดึงดูดรักดีๆ แบบรวดเร็วนะคะ ก็คือการใช้จินตนาการในหัวนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมว่าจินตนาการนะคะ มันถึงจะได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ แต่หลายๆคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะจินตนาการแบบไหน วันนี้หน่อยจะมาบอกเทคนิคแล้วกันว่าต้องจินตนาการแบบนี้ถึงจะได้ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ในเรื่องของการจินตนาการเนี่ยมีคนที่เป็นกูรูนะคะ ในเรื่องของด้านจิตวิญญาณเนี่ยนะคะหลายๆท่านให้การ confirm เลยนะคะ ว่าการจินตนาการเนี่ยมันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร ตัดนะคะ ความล่าช้านะคะ หรือว่าดึงดูดแบบรวดเร็วนะคะ ให้คุณได้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยนะคะ ชอบที่จะมองภาพนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไร มนุษย์จินตนาการตามภาพ เมื่อเห็นภาพเราจึงจะจินตนาการได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Wallet Wattle นะคะ เขาสอนในเรื่องของ ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยก็มาปรับใช้กับความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าเวลาที่คุณอยากได้อะไรเนี่ย ให้คุณใช้มันในหัวก่อนนะคะ สมมติว่าคุณอยากได้ความร่ำรวยร้อยล้านพันล้านเนี่ย คุณไม่ได้รู้หรอกว่าไอ้เงินในบัญชีของเขามันมีเท่าไหร่ แต่คุณจะจินตนาการไว้ว่าไอ้คนที่ได้ร้อยล้านพันล้านเนี่ย เขาใช้ไลฟ์สไตล์แบบไหนเนี่ย คุณจะมองเป็นภาพ คุณจะเห็นว่าอ๋อเขาใช้รถยังไง เขาอยู่บ้านแบบไหน คนเราจะมองเป็นภาพ คนเราจะไม่ได้สนใจตัวเลขมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ในความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าความรักดีๆมันเป็นแบบไหน แต่พอนะคะ เราเห็นตัวอย่าง เช่นอะความรักดีๆคือการที่คนสองคนเนี่ยเอาใจใส่นะคะ คุณเห็น ผู้หญิงผู้ชายนะคะ สามีภรรยาเดินจับมือกันนะคะ เป็นครอบครัวชีวิตมีความสุขอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พูดจาดีต่อกัน มีรอยยิ้มให้กันทุกวัน เนี่ยพอคุณมองเห็นเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ คุณเห็นภาพแล้วว่าโอ้ไลฟ์สไตล์แบบนี้คนที่เขาประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ก็ทำอย่างนี้กัน คุณก็นำภาพนั้นนะคะ มาจินตนาการในหัวนะคะ มาทำให้ เหมือนว่าตัวเองเนี่ยนะคะ อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจินตนาการแล้วก็มองเห็นภาพเขาคนนั้นที่คุณเห็นเนี่ยนะคะ เป็นหน้าของเขาไม่ใช่นะ แต่ให้เอาหน้าของคุณเนี่ยนะคะ เข้าไปเป็นผู้เล่นแทนนะคะ คุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ กับคนรักของคุณนะคะ มองภาพแบบเนี้ยแล้วลองจินตนาการดูซิว่าคุณเนี่ยนะคะ ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ โดยให้มันเกิดขึ้นในหัวคุณก่อนนะคะ นี่คือการจินตนาการนะคะ ที่จะทำให้คุณดึงดูดเข้ามาแบบรวดเร็วนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ที่ทุกคนอาจจะได้มองได้เห็นได้ชัดนะคะ คือเด็กๆเนี่ยนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นนักจินตนาการมากๆ เพราะว่าเขาจะไม่มีความสงสัย แล้วก็ไม่มีอะไรมาปิดกั้นจินตนาการเขานะคะ ก็คือ บ๊อบพรอกเตอร์แล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้นำนักจิตวิทยาเหมือนกัน เขาก็บอกหลานของเขาว่าเนี่ยนะคะ ถึงวันเกิดเนี่ยคุณอยากได้อะไรใช่ไหมคะ หลานเขาก็บอกว่าอยากได้นู่นนี่นั่น บ๊อบก็เลยบอกว่าอ่ะก่อนที่จะอยากได้นะคะ ลองจินตนาการในหัวซิว่าถ้านะคะคุณเล่นแล้วมันจะมีความสุขยังไง เด็กเขาก็จินตนาการหลานของเขาอะนะคะ จินตนาการเล่นสนุกมากเลย พอจะถึงวันเกิดบ๊อบก็ไปถามหลานอีกทีว่า ตกลงยังอยากได้อยู่ไหม ไอ้ของเล่นชิ้นนั้นอ่ะหลานก็บอกว่าไม่อยากได้แล้วเพราะว่าเขาเล่นอยู่ในหัวจนเบื่อแล้วเขาอยากได้ชิ้นใหม่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญคือเนี่ยอยากจะให้คุณมีโมเมนต์แบบนี้อยากจะให้คุณมีแนวคิดแบบนี้เหมือนเด็กๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเขาไม่ได้มีอะไรมาปิดกั้นนะคะในความที่เขาจะไม่เชื่อไม่ใช่ว่าจินตนาการไปแล้วได้อะไรไม่เห็นจะเกิดขึ้นนะคะหรือว่าด้วยความคิดต่างๆที่คนเรา มีความเชื่อนะคะที่สะสมกันมาใช่ไหมคะยิ่งเป็นผู้ใหญ่ยิ่งมีความรู้ที่มากอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราปิดกั้นเรื่องของการจินตนาการที่เพิ่มมากขึ้นส่งผลทำให้นะคะเราขาดเรื่องนี้ไปนะคะแล้วนี่แหละกฎแรงดูดมันทำงานผ่านการจินตนาการเพราะเรายิ่งจินตนาการเรารู้สึกถึงในสิ่งที่เราต้องการจริงๆเราจะมีความสุขนะคะแล้วมันจะเป็นคลื่นไงมันจะดึงดูดนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะหนึ่งเทคนิคก็คือ เล่นมาในหัวก่อนนะคะจินตนาการว่าคุณได้สิ่งนั้นแล้วเหมือนว่าคุณเป็นผู้เล่นนะคะอยากได้ความรักดีๆความสัมพันธ์ดีๆการเอาใจใส่ที่ดีนะคะจงเล่นมาในหัวแล้วคุณจะได้แล้วคุณจะดึงดูดเร็วค่ะนะคะนี่คือเทคนิคนะคะที่ทำให้คุณได้สิ่งที่ต้องการนะคะก็ ฝากไว้นะคะลองไปทำดูค่ะ